60 ปี กำแพงแสนวิทยา
เมื่อ 11 เมษายน 2505 กำแพงแสนวิทยากำเนิดก่อ แสงแห่งการศึกษา จ้าแสงทอง เติมเต็มต่อก้าวหน้า กล้าเกรียงไกร ครูอาจารย์ประทานวิชาทวน ศิษย์เรียนรู้หลากสิ่งส่วนสมใจใฝ่ วิชาการคุณธรรม นำใส่ใจ ก้าวต่อไปในวิถีที่งดงาม ปีแรกนี้มีนักเรียน 30 คน รับถ่ายทอดฝึกฝน วิชาสาม วิชาการคุณธรรม น้อมนำตาม ทักษะชีวิต ทุกอย่างย้ำเป็นไป ครูคนแรกคุณครูยิ่งใจสมบูรณ์ ท่านเกื้อกูลจุนเจือดีมีแต่ให้ ครูใหญ่นุชิตสสิงโรจน์มองการไกล รวมสองแรงแข็งขันใส ไฟสู้งาน รุ่นต่อรุ่นสืบสานนานต่อเนื่อง ยิ่งรุ่งเรืองเจริญไกล แผ่ไพศาล ศิษย์เก่าเด่นที่ดังสร้างตำนาน เทิดถิ่นฐานกำแพงแสนวิทยา 60 ปีนะครานี้ที่พ้นผ่าน 18 ท่านผู้บริหารเปลี่ยนโฉมหน้า ปัจจุบันท่านผู้นำล้ำเกียรติตรา ด็อกเตอร์สุภัทราสภาพอัดอำนวยการ รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นยิ่ง วิสัยทัศน์กว้างไกลจริง ยิ่งไพศาล รองพอ ทุกท่าน นั้นเชี่ยวชาญ ประสานงานทุกฝ่ายได้ด้วยดี
2,000 กว่านักเรียนทั้งชายหญิง ขนาดใหญ่พิเศษจริง สมศักดิ์ศรี วิชาการคุณธรรมครบถ้วนมี นำชีวีอนาคตสดใส จริง นักเรียนทุนเฉลิมราชกุมารี เกียรติทวี ดีประจักษ์ตระหนักยิ่ง สถานศึกษา ปลอดภัยใคร อ้างอิง To be number one สิ่งเกลือเกรียงไกร นักเรียนทุนมทส ก่อศักดิ์ศรี ทุนเรียนดีประพฤติดี ที่ฝึกไฟ ทุนในหลวงร10สีอำไพ อิ่มอุ่นไอ ประทับจิต สิทธิ์กอพอ โรงเรียนผู้นำนวัตกรรมการศึกษา หลายสิ่งอย่างพัฒนา นับเรื่องต่อ จัดระบบ DMC เก่งดีพอ IFT นี้ก็เกื้อกูลไป วิริเยนะทุกขะมัจเจติ คนล่วงทุกได้สิเพราะเพียรไฟ สถาบันสร้างคนดีที่ก้องไกล เลือดเขียวขาวพราวอำไพ วิไล งาม ทุกภาคส่วนร่วมด้วยได้ช่วยกัน เพียรสร้างสรรค์สิ่งดี มิมองข้าม เติมเต็มให้ก็พอรู้อยู่ทุกยาม ก้าวสู่ความเฟื่องฟู ยิ่งรุ่งเรือง กราบขอพรพระร่วงโรจนฤทธิ์ ดลนิมิตพิสิทธิ์ใส ให้ฟูเฟือง กำแพงแสนวิทยา สง่าเมือง ดังกระเดื่องสืบสานนานนิรันดร์เธอ
ครูเจน พวงมาลี คนดีประเทศไทย ผู้ประพันธ์ อดีตครูโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ปี 2519 ถึง 2526